จริงๆมันต้องให้น้องใหญ่มากๆเลยอะเนี่ยลูกที่เก็บไปประมาณ7 ขีดอันนี้น้องยังไม่ใหญ่มากนะคะก็เลยต้องปล่อยไว้อีกอะน้องสวยมากค่ะนี่ยังอยู่อีกนานด้วยจริงๆมันมีเก็บไปบ้างแล้วน้องใหญ่มากเลยค่ะสวยมากเลยเดี๋ยวหนูกระเป๋าหนูจะไปให้ดูอุ๊ยใหญ่มากเลยค่ะเห็นยังไม่เล็กนะคะโอ้ยน่าจะสักโล สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขั้นตอนการตอนกิ่งมะม่วงสายพันธุ์มะพร้าวปากีสถานนะคะ ควบคุมการถ่ายคลิปโดยน้องกุณาค่ะเอ๊ะตาเอ๋เลยเหรอลูกเหรอมาดูมามีทำงานไหมเอาไหมโอเคน้องชะเง้อดูด้วยเอ๋มามามาโอเคเดี๋ยวมามีจะเลือกกิ่งนะคะในการตอนเนาะวันนี้อาจจะฉุกละหุกไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ถ่ายคลิปอาจจะมือเดียวนะคะต้นก็ไม่ใหญ่แต่ลูกดกมากแล้วใหญ่มากเพราะฉะนั้นเราจะทำการตอนกิ่งแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เราจะเลือกตัดแต่งกิ่งที่สมบูรณ์นะคะที่ค่อนข้างมีความแข็งแรงนะคะแก่ซึ่งจะเป็นสีออกน้ำตาลเขียวนะทุกคนแล้วเราก็จะใช้ประมาณข้อนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการผ่าแล้วก็ขูดนะคะเราจะใช้วิธีการนะคะคว้านตัวกิ่งนะคะให้ลึกลงไปหน่อยเดียวเพื่อที่เราจะฝานเอาเปลือกออกนะคะเราก็จะใช้ความกว้างเนี่ยประมาณสัก2 นิ้วนะคะแล้วเราก็จะกรีด เพื่อที่จะ เปิดเปลือกเขานะคะ นี่นะคะแล้วก็ฝาน เป็นเส้นลงมานี้นะคะแล้วเราก็จะเปิดเปลือกน้องแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูตอนเราทำเสร็จนี่เห็นไหมทุกคนเนี่ยก็จะเอาออกให้หมดเลยนะ หลังจากที่เราเปิดเปลือกน้องออกแล้วนะคะเราก็จะใช้วิธีขูดเยื่อของเขาออกให้น้องตื่นตัวเนาะแล้วก็ให้บางนะคะจนถึงผิวข้างในเขานะคะขูดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ น้องก็จะออกรากมาตรงจุดพวกนี้นะคะไป หลังจากที่ขูดนะคะได้ถึงผิวในแล้วเห็นไหมลึกประมาณนี้เราก็จะใช้นะคะน้ำปรุงรสของเราโดยใช้กะปิกับผงชูรสจ้าละลายน้ำหอมมาเชียวนะคะเอาไปทาที่เคลือบผิวนี้นะคะให้ทั่วเลยนะก่อนที่เราจะหุ้มด้วยขุยมะพร้าวนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทากันนะจริงๆนะถ้ามีแปรงก็ดีนะพอดีเก๋ทำแปรงหายก็มีเลยง่ายๆนะเดี๋ยวเราจะเอามาหยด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 ทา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 อย่างนี้นี่แหละแปรงก็ดีหน่อยนึงแต่นี้มันไม่มีไง เราก็จะใช้น้องขุยมะพร้าวเนี่ยนะคะแช่น้ำซึ่งขุยมะพร้าวเนี่ยถ้าเราไม่ได้ซื้อแบบที่เขาฆ่าหมายถึงว่าเขาแช่เพื่อเอาสารแทนนินออกอะเราต้องแช่น้ำทิ้งไว้เลยนะแต่เก๋ซื้อแบบที่เขาล้างมาแล้วไงมันก็จะดีหน่อยนึงคอยซื้อตอนเขาโปรเนาะมันก็จะถูกทีนี้เราก็จะเอาน้องเนี่ยมาบีบแล้วก็ใส่กระป๋องนะคะแล้วเพื่อที่จะไปหุ้มเดี๋ยวเราผ่าครึ่งเนาะนี่นะคะเราก็จะได้ตัวเนี้ยผ่าครึ่งมาแล้วเนาะแล้วก็ จะเปิดน้องแบบนี้นะคะก็หุ้มนี่รัดให้แน่นที่สุดจ้าเดี๋ยวมาดูกันตอนรัดเสร็จ นี่จ้า ทำแบบเร่งรีบเพราะว่ายุงมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายกระเป๋าสวยๆให้ละกัน อันนี้เป็นกระเป๋าเร่งรีบแต่เราจะต้องทำให้เขาแน่นเท่านั้นเอง เสร็จแล้วจ้านี่กิ่งแรกดูสิเริ่มเป็นไอละ แล้วก็นี่กิ่งที่2ที่3ที่4แล้วก็ที่5จ้าวันนี้วันที่5เนาะวันที่5สิงหาคมนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาตามดูผลกัน See you again กระป๋องอันนี้เป็นต้นไข่พระอาทิตย์ อยู่ใกล้ๆกันค่ะ